แฟนใครที่กำลังโกรธกำลังงอนนะครับ ให้ผลไม้นี้ไปรับรองว่าหายแน่นอน เพราะว่าแฟนงอนต้องให้เงาะ ถุยน้ำมันเงาะ เปิดมาคลิปแรกก็จางเลย มันเป็นที่ใส่พวกขนมขบเคี้ยวนะครับ รูปฟักทอง จริงๆ จะใส่อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ ถ้ามันไม่หนักเกิน ความเจ๋งก็คือสามารถเปลี่ยนรูปแบบภาชนะได้หลากหลายแบบเลย ว้ารองเท้าสเก็ตน้ำแข็งอย่างเท่ ไม่สิ จะเรียกว่ารองเท้าก็คงไม่ถูกซะทีเดียว เหมือนเอาสกีหิมะมารวมกับสเก็ตน้ำแข็งเลย ตอกขวานเพื่อผ่าหิน แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ คุณผู้ชมช่วยผมคิดหน่อยได้ไหมครับว่า ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ในการผ่าหิน จะใช้วิธีไหนได้บ้าง เมื่อคลิปที่แล้วผมบอกว่าเป็นการทำโมจิใช่ไหมครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไดฟุกุมากกว่า ทำไดฟุกุสอดไส้เม็ดช็อกโกแลตเคลือบน้ำตาลหลากหลายสี มองผ่านๆเหมือนเม็ดแป้งในขนมบัวลอยเลยครับ แต่มีขนาดใหญ่กว่า เหมือนจะทำมาจากแป้งทั้งลูกเลย ส่วนขนมก้อนสี่เหลี่ยมนี้คล้ายขนมถั่วกวนเลยครับ ผมว่าใช่อ่ะ แป้งเป็นสีเขียวแก่แบบนี้ น่าจะเป็นรสชาเขียวมัทฉะแน่ๆ แม่เจ้า เป็นไดฟุกุเหรอ ชิ้นโคตรใหญ่ สตรอเบอรี่ลูกบักเอฟ ด้านบนของขนมโดนความร้อนจนเป็นสีดำตอตะโกเหมือนมันไหม้เลย แล้วมันจะไม่ขมเหรอครับ หรือยังไง ใครมีความรู้เรื่องขนมมาบอกกันบ้างนะ ไปดูการเย็บหมวกแบบรวดเดียวกันครับ สัมผัสได้ถึงความชำนาญช่ำชองจัดๆ ว้าว สีชมพูหวานแหววแป๊วแววเชียว อุตตะ เจ้าเครื่องเล่นนี้ให้อารมณ์เหมือนกำลังพายเรือคายักบนพื้นน้ำแข็งเลย ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีผลิตขายนะ เหมือนเขาทำขึ้นมาเองอะ อ่ะฮือ ถังใบเบอร์เรอร์บัตเทอร์ ถูกบดขยี้จนป่นปี้กลายเป็นปุ๋ยภายในพริบตา บ้าไปแล้ว นี่คือเค้กของ Starbucks เหรอ น่ากินจัง สตรอเบอรี่ลูกเบลเลอร์เลย อ้าว เป็น white chocolate หรอกเหรอ เอาซะเหมือนเชียว ผลิตอะไรอ่ะ มีการสลับกันดึงเชือกซ้ายขวาซ้ายขวา อ๋อ ไม่รู้แล้ว งั้นไปคลิปต่อไปเลยละกัน ว้าว แซลมอนจี เอ้ย ไม่ใช่ แซลมอนย่าง ราดมายองเนสใช่ไหมเนี่ย น่าโดนมากๆ ดูดิ กินเป็นตาแซบแท้ แม่เจ้า เทชีสลงมา ยังกับน้ำตกสาลิกา กินคนเดียวไม่น่าจะหมดนะ ถ้าไม่ใช่พีทอีทแหลกอะขนมปังนี่มาเป็นเรือหางยาวเลย เชดคูเร่ เป็นธนูที่โคตร cool มีการประกอบก่อนยิงด้วย ยังกับประกอบปืน sniper เท่ทุกท่วงท่า แต่แม่นแค่ไหนอันนี้อีกเรื่อง เอ๊ะ นี่มันใช่เหล็กร้อนๆหรือเปล่าครับเนี่ย แต่ทำไมมันถึงไม่แดงกระแจแหลเหมือนที่เคยเห็นล่ะ น่าจะเป็นโลหะชนิดที่มีจุดหลอมเหลวต่ำหรือเปล่า พูดไปเรื่อย หัวน็อตเสียใช้ไขควงขันออกไม่ได้ ต้องใช้วิธีนี้เลย ผ่าให้เป็นร่องกากบาทแม่ม จากนั้นก็นำไขควงที่มีขนาดใหญ่กว่ามาขันออกแบบนี้ easy ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นเครื่องรีดแป้งให้เป็นแผ่นนะครับ ยังไม่เสร็จอีกเหรอ หลายขั้นตอนหลายกระบวนการจริงๆ อันนี้คือ finish แล้วใช่ไหม นำชิ้นไม้แต่ละชิ้นที่ได้ตัดเอาไว้มาประกอบกันเป็นรูปดอกจัน เชดโดโคอาล่ามาชพอดีเป๊ะเลย นี่เขาปั้นอะไรกันนี่ มีการเอาดินเนื้อเหลวนะครับ มาปาดที่ขอบภาชนะด้วย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอ้า ปิดหมดอย่างนี้แล้วใช้ยังไงอ่ะ จึงมาก ใช้มีดคัตเตอร์แกะสลักไม้เป็นรูปหัวใจ น่ารักจุง จะทำเป็นสร้อยข้อมือนี่เอง ไปดูการทำลวดลายไม้เจ๋งๆกันครับ ไม่ได้หมายถึงทำลวดลายบนไม้นะครับ แต่เป็นลายของไม้เลย งงไหม สุดโค่ย ราวกับว่าทำมาจากไม้จริงๆเลย อ้าว พูดพร้อมกัน แค่ดูเครื่องห่อม้วนยางก็ทำให้ฟินได้ น่าจะเป็นขนมพายรูปแบบหนึ่งหรือเปล่า เป็นขนมพายอากำลังสองมั้ง เพราะชิ้นขนมเรียงกันเป็นรูปวงกลม เบื่อตัวเองจัง สาระไม่ค่อยมี หน้าตาดีไปวันๆ เฮ้ย แผ่นไม้กระเดิดไม่เท่ากันแบบนี้ ทำยังไงดี ใช้วิธีนี้สิ เอาคลิปหนีบกระดาษมางอ แล้วก็เสียบเข้าไปแบบนี้ จีเนียส เพราะเหตุใดกันเขาถึงต้องเอาหิมะมาทำให้เป็นก้อนเป็นหลุมๆแบบนี้ด้วย งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆ ชะอุ้ย พบร่องรอยอารยธรรมของคนหน้าขมำ อ้อ ชัดเลย <laughs> โอ้ เอาข้าวโพดไปทำอะไรมาเนี่ย ทำไมเนื้อถึงเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่แค่ต้มละมั้ง ไปดูกันทำพิซซ่า โดยใช้ขนมปังแผ่นแทนแป้งกันครับ อู้ เป็นหน้าซีฟู้ดซะด้วย มีชีสอีกต่างหาก เฮ้ย ได้อยู่ ผ่ากระเทียมทั้งหัว แล้วเอาไปเสียบเหล็กย่าง ราดน้ำผึ้งเหรอ มีการทาซอสปรุงรสด้วย รสชาติจะเป็นยังไงนะ อยากรู้จัง ไปดูการทำกำไลจากหินกันครับ ไม่ได้หมายความว่าเอาหินไปขายแล้วได้กำไรมานะครับ คนละอย่างกัน แกะเป็นรูปดอกไม้สวยมาก เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเต้าหู้ที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้นั่นเนี่ย นำคลิปหนีบกระดาษมาทำการดัดนิดหน่อย ทำเป็นที่คั่นหนังสือรูป mini heart หนาฮักขนาด เครื่องตัดไม้เป็นหนีหนีเอ้ย เป็นแผ่นๆเอ้ย เป็นแผ่นๆเอ้ย ถูกแล้ว เป็นไงล่ะ เจอการเล่นมุกแบบซ้อนมุกเข้าไปปวดหัวเลยอะดิ ปกติเคยเห็นแต่การผลิตขวดแก้วขวดใหญ่ๆใช่ไหมครับ อันนี้ผลิตขวดน้อยนึง น่ารักเชียว น่าจะทำเป็นพวกขวดใส่น้ำหอมมั้ง ประกอบกันได้เป๊ะซ้ำนี่ จะไม่ให้พี่ฟินได้ยังไง ไอ้ไม้ที่เขาเอาไปจุ่มซอสแล้วทาเนื้อ มันเหมือนไม้ถูพื้นเลยอะเลยทำให้รู้สึกเหมือนเนื้อมันชิ้นโคตรใหญ่เลย คิดเหมือนผมไหม อ๋อ มันเป็นเครื่องทากาวลงไปในร่องแผ่นไม้นี่เอง เพื่อที่จะเอาแผ่นไม้มาต่อกัน เป็นไอเดียการทำที่ตักน้ำที่โคตรเจ๋ง หลักการก็คือพอหย่อนลงไปในน้ำใช่ไหม ตัวขวดมันจะลอยขึ้น ทำให้น้ำไหลเข้าไปในขวด แล้วพอดึงขึ้นมาไอ้ตรงแท่งสีดำมันจะปิดขวด เขานำแผ่นพลาสติกนะครับ มาปิดที่สันไม้ ทำให้แผ่นไม้ดูหรูหราสวยงามขึ้น นี่เห็นไหม พอติดแล้วดูต่างเลย นั่นป้าก็เอาแผ่นหินแบบต่างๆ มาเรียงลงไปในบล็อก เพื่อทำเป็นแผ่นหินแผ่นใหญ่ละอยากเห็นที่ทำเสร็จแล้วชะมัด เสียดายป้าแกไม่ให้เราดู ไปดูการทำเส้นจากแป้งกันครับ โดยการเอาแป้งมาใส่ในภาชนะที่เป็นรูพรุน เพื่อให้แป้งไหลออกมาเป็นเส้นลงหม้อต้ม เฮ้ย เส้นไหลมาตามรางสไลเดอร์เลย มันดูคล้ายพวกแผ่นยางเลยนะครับ แต่ไม่น่าใช่ มีการเอามาม้วนด้วย จะเฮ็ดอีหยังวะ เฮ้ยเซอร์ไพรส์มาก เป็นการทำขนมหรอกหรือ มันเป็นเครื่องดัดท่อเหล็กให้งอนะครับ ก็แง่ล่ะ ถ้าดัดแล้วไม่งอจะดัดเพื่ออะไรล่ะ หยอกหยอกหยอกโอ้โห ดัดแบบโค้งหักศอกเลย เนื้อแป้งเป็นสีเหลืองนวลเชียว โอ้ มีการโรยแป้งสาลีอเนกประสงค์ด้วย เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งมันติดกัน มั้งนะ ตัดเป็นชิ้นเสร็จสรรพ ทำแผ่นแป้งให้เป็นรูพรุนแบบนี้ น่าจะเอาไปทำเป็นพวกแครกเกอร์หรือเปล่า นี่มันคือประตูของตู้อะไรครับเนี่ย ฮะ ฮะ หมุนได้แค่นี้เองเหรอ แล้วจะเปิดยังไงอะงง ผมเอาทิปเจ๋งๆ ในการใช้สว่านไฟฟ้ามาฝากครับ คลิปแรกนี้เป็นการลับมีดโดยใช้สว่านไฟฟ้า นี่คมกริบ คลิปที่ 2 เป็นการนำสว่านไฟฟ้ามาใช้ในการพันลวด ถ้าใช้มือในการพันคงใช้เวลาหลายนาทีเลยครับ แต่นี่ไม่กี่วิก็เสร็จแล้ว อ่ะหือ ตัดโลหะขนาดใหญ่ได้อย่างง่ายดาย ราวกับหักป๊อกกี้ก็ไม่ปาน โอ้โห ถ้าเจอไอหุ่นนี้ตอนกลางค่ำกลางคืนมืดๆนี่หลอนเลยนะ แม่งขยับดุกดิกดุกดิกตลอดเวลาเลย แถมมีครึ่งตัวด้วย ทับเทื่อเดียว แท่งเหล็ก งอเป็นลอนคลื่นเชียว น่าจะเป็นการทำพวกรั้วเหล็กดัดหรือเปล่า มีการตอกรัดด้วยแผ่นเหล็กด้วย น่าจะเพื่อความสวยงามนะ ว้าว แผ่นเหล็กโค้งงอเป็นท่อเลย ดูไปดูมาเหมือนกระบอกใส่ตั๋วรถเมล์เลย มองผ่านๆเหมือนปลอกกระสุนปืนลูกซองเลย เนอะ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  ตัดแผ่นโลหะเป็นชิ้นรูปทรงแบบนี้ จะเอาไปใช้ทำอะไรกันนะ มีเจาะรูสองรูด้วย นึกไม่ออก บอกไม่ถูก โอโยโย ปลายแท่งเหล็กแบน เป็นรูปหางปลาเลย ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เป็นการเชื่อมอาร์กอนนะครับ แล้วอย่างนี้จะโดนเก็บภาษีไหมอะภาษีอาร์กอน แฮะก็มีแต่ภาษีอากร เบาๆกันไป จะเอาออกมายังไงเนี่ย ใช้ไขควงขันก็ไม่ได้ อุ้ยตาย ผ่าแม่มอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็เอาไขควงปากแบนขันโลด ไอ้ยะ ไม้รีดแป้งรุ่นนี้เจ๋งดีแฮะ ดีไซน์คล้ายกระบอกโชกเลย ร้านขายเกี๊ยวถูกใจสิ่งนี้ เขาจะเสกดอกกุหลาบให้โผล่ขึ้นมานะครับ จับตาดูให้ดี เสร็จแล้วเหรอครับ เล่นง่ายงี้เลยนะ อ๋อ ทำถังกระดาษ ใช่ไหมนี่ ยืดไม่ถึงจับไม่ถนัดมือ ต้องใช้วิธีนี้เลย เอาลวดมาเกี่ยว แล้วก็ดึงโลดเรียบร้อย ดูเหมือนจะเป็นการทำสีชิ้นส่วนอะไรสักอย่างนะครับ ใครรู้บ้างว่ามันเป็นชิ้นส่วนหรือเป็นอุปกรณ์อะไร กูถามคนดูอีกแล้ว เฮ้ย อันนี้ดี มันเป็นโต๊ะพับแบบมีล้อนะครับ ดูจากทรงแล้วน่าจะสามารถพับทำเป็นตู้ใส่ของได้ด้วยนะ
เฮ้พวก ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าด้วยล่ะ แล้วเจอกัน